อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นสวนแปลงหลังบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เก็บไปแล้วเนาะ นี่ เงาะโรงเรียนค่ะ สีนี้จะบอกว่าหวานมากๆนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้มันเพิ่งจะเลยสามสีมานิดเดียวนะคะ อันนี้ก็คือโรงเรียนต้นนี้จะเป็นสีทองค่ะ นี่สีทอง ดกๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ ด้านในก็จะเป็นสวนเงาะเหมือนกันนะคะตะลุยเข้าไปข้างใน อีกหน่อยก็คือน้ำจะท่วมแล้วนะทุกคนถ้าเมื่อวานอ่ะเก็บเงาะจะได้พายเรือแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานน้ำมานะคะ แต่อันนี้มันล้นเร็วเนาะ อันนี้มันก็จะมีกิ่งหักด้วยนะคะ นี่เลยค่ะเงาะสดๆจากสวนเลยค่ะ บ้านสวนมะลิค่ะ อันนี้คือ แดงทั่วสวนแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสวนหลังบ้านเรานะคะ อันนี้มันก็จะมีต้นที่เป็นแบบสามสีด้วยเนาะสามสีก็คือเขียวเหลืองแดงนะคะ ส่วนมากที่เขานิยมเก็บก็จะเป็นสามสีแบบนี้นะคะ นี่เลยสามสีแบบนี้เลยค่ะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย <laughs>